ขายออกเถอะนะครับ ก็เป็นเรื่องของบาดิชิลนะครับ ก็เป็นรายงานจากคาโรแมคาโตนะครับกาโชแมคาโตนั่นแหละก็เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือได้อยู่เหมือนกันนะครับ บอกว่ายังต้องรอดูกันต่อไปนะว่าเบอร์นัวบาดิชิลเนี่ยจะมีอนาคตในทีมเชลซีของเอนโซมาเรสกาหรือไม่ โดยตอนนี้เนี่ยมียูเวนตุสนะรอโอกาสที่จะฉบฉวยอยู่นะครับ ผมมองว่าถ้าเชลซีจะขายเนี่ย สำหรับเบอร์นัวบาดิชิลเนี่ยผมเชียร์นะ เพราะว่าเล่นมากับเราเนี่ยหนึ่งถึงสองปีเนี่ยฟอร์มก็ไม่ใช่ว่าจะดีเล่นคู่กับเตโกซิวาก็แล้ว หรือแม้แต่เล่นคู่กับอายุใกล้ๆเคียงกันก็แล้ว ก็ไม่ได้ดีไปขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเทียบกับชาโลบาเนี่ยผมมองว่าชาโลบาดีกว่า เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหลี่ยมการเข้าบอลหรือแม้แต่ เหลี่ยมเกมรับการโหม่งกลางอากาศเนี่ยผมมองว่าชาโลบาเนี่ยยังน่าให้โอกาสไปต่อนะครับ ผมมองว่าถ้าเชลซีจะขายเนี่ย ส่วนตัวด้วยฟอร์มการเล่นส่วนตัวด้วย นักเตะที่ยังอายุไม่ได้เยอะเนี่ยผมมองว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์ไหม เออยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะไรแบบเนี้ยผมมองว่าถ้า rate นั้นเนี่ยแล้วมีคนซื้อจริงๆเนี่ยก็น่าสนอยู่นะ เพราะว่า ราคานี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้แพงโอเวอร์และก็ไม่ได้ถูก พูดถึงตามฟอร์มนักเตะ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับ ก็ถ้าขายไปเนี่ยเพดานค่าเหนื่อยก็จะลดแล้วก็เราจะได้เงินตรงนี้เนี่ยมาทำทุนต่อสำหรับนักเตะคนใหม่นะ อันนี้คือผมเชียร์อยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ย นักเตะ ในตำแหน่งเซนเตอร์เราเนี่ยโอ้โหเราเซ็นมาหลายคนมากๆนะครับ แล้วก็มีนักเตะเก่าๆอีกอะไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์โฟฟาน่าชาโลบา เอ่อโทซินอาดาบิโอโยเนี่ยเพิ่งเซ็นมาและก็อีกหลายๆคนคือมันเยอะมากๆตอนนี้เราควรจะปล่อยออกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะ มีผลเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ อาจจะเจ็บทีมเยอะเกิน ล้นทีมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มารอดูกันแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับอนาคตของเบอร์นัวบาเดชิลนะ มาที่เรื่องราวของโอ้โหเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้เลยนะครับ ก็เป็นรายงานจาก เดวิดออนสตีนนะครับบอกว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับแอตแลนตายูไนเต็ดเพื่อเซ็นสัญญากับคาเลบไวลี่แบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี แบ็กทีมชาติสหรัฐอเมริการายนี้นะจะย้ายมาด้วยค่าตัวราวๆ แปดจุดห้า ล้านปอนด์ก็คือง่ายๆ เซ็นสัญญาถึงเดือนมิถุนายน สองพันสามสิบเอ็ด แต่คาดว่านะครับไวลี่เนี่ยน่าจะไม่ได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ น่าจะถูกปล่อยยืมตัวไปยังสตาร์บุกในฤดูกาลหน้า เพื่อให้ได้ลงเล่นฟุตบอลในทีมชุดใหญ่อย่างสม่ำเสมอไปก่อนนะครับ ก็คือเอาตรงเชลซีไม่ได้กะให้ขึ้นชุดใหญ่เลย ให้ไปเก็บประสบการณ์เก็บเลเวลไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าหนูแบ็กซ้ายคนนี้นะครับ ส่วนตัวผมผมมองว่า ถ้าจะมาเบียดตอนนี้ก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าเรามีทั้งเบนชิเวล มีทั้งมาร์คูคูเรย่าไหนจะตัวใหม่ที่เราซื้อมาอีกเยอะมากๆเลยอะ่ะ คือเก็บไป อายุ สิบเก้า ปีอยู่เลย อายุยังน้อยแล้วก็ปล่อยไปเก็บประสบการณ์ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็มารอดูกันแล้วกันว่าในอนาคตเนี่ย เจ้าหนูคนนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมอ่านชื่อใหม่แล้วกัน ชื่อว่า ไวลี่ เออ คาเล็บ ไวลี่นะ จะเป็นอย่างไร ถ้าเล่นดีก็มีโอกาสสำหรับโอกาส ที่จะได้เป็นตัวจริง ทีมใหญ่จะได้ขึ้นชุดใหญ่ เอางี้ดีกว่านะครับ ก็มารอดูกันว่าอนาคตของเจ้าหนูคนนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไรนะ มาที่เรื่องราวของเรนาโตเบกากันบ้างนะครับ ก็เป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับ ก็ให้สัมภาษณ์ในช่อง YouTube นะครับ บอกว่า ส่วนสุดท้ายในการตรวจร่างกายของเรนาโตเบกาตอนนี้เนี่ย จะเสร็จสิ้นแล้วนะในวันพุธนี้ จากนั้นเนี่ย จะมีการเซ็นเอกสารกันระหว่างเชลซีกับ เอฟ ซี บาเซิลนะครับ ก็คือพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นี่แหละ น่าจะมีการเซ็นสัญญาแล้วก็ตรวจร่างกงร่างกาย ผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาในเรื่องของการตรวจร่างกายนะครับ ผมมองว่า น่าจะเร็วๆนี้ในการประกาศคว้าตัวแล้วก็ ชูเสื้อ เออ ผมอยากเห็นตอนชูเสื้อ เพราะว่าตราบใดที่ยังไม่ชูเสื้อมันก็ยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเรามีเคสหลายๆเคสที่เราโดนปราบมาแล้ว แต่ส่วนตัวผมมองว่าไม่น่ามีอะไรที่ ผิดพลาดไปมากกว่านี้นะครับ มาที่เรื่องราวของกาลาเกอร์กันบ้างนะครับ เดอะแอธเลติก นะครับ อัปเดตเลยนะ บอกว่าเชลซีตอนนี้เนี่ย ไม่รู้สึกรีบร้อนเลยนะ ที่จะต้องเซ็นกองกลางคนใหม่ ต่อให้คอนนอร์กาลาเกอร์จะต้องย้ายออกในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โอ้โห ก็คง มันไม่ได้รีบร้อนจริงๆแหละ เพราะว่ากองกลางตอนนี้ถ้าพูดถึงนะ ล้นจริงๆสำหรับกองกลางเชลซีนะ ก็มีทั้งเอนโซ ไกเซโด เอ่อ แล้วก็ตัวใหม่อีกอะ เคียแนนดูบิสฮอโคพาเมอร์ก็เล่นได้ อ่า โรมิโอลาเวียนี่อีกอะ แล้วก็เลสซี่ อูโกชุกบู คานี่ชุบูเบงกา อันเดซันโตส เด็กดาวรุ่งของเรา เชซาเล่ คาซาเด อะไรอีกอะ ก็คือเยอะมากๆเลยนะ สำหรับตอนนี้เนี่ย สำหรับกองกลางของเรานะครับ ส่วนตัวผม ผมมองว่า เชลซีไม่น่าจะต้องซื้อแล้วก็ไม่น่าจะต้องเสริมทัพอะไรแล้ว ถ้าหากกาลาเกอร์นั้น ขายออกไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย แบ็คองแบ็คอัพเนี่ยสำหรับแดนกลางของเราเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ พอนะสำหรับการเล่นคอนเฟอเรนซ์ การเล่นบอลยุโรปยุโรปเนี่ย แล้วก็การเล่นพรีเมียร์ลงพรีเมียร์ลีกเนี่ย ก็คง พอแหละ แล้วก็แถมจริงๆนะ อาจจะล้นด้วยซ้ำ เพราะว่าดาวรุ่งเราเนี่ยเยอะจริงๆนะ แต่ว่าที่ผมบอกว่าเยอะเนี่ย คือไม่ได้บอกว่าศักยภาพมันแตกต่างกันนะ ผมมองว่าเยอะเนี่ยก็คือศักยภาพเนี่ยพอๆกันเลย อย่างอูโกชุกบูเนี่ย โอ้โห เล่นมาตั้งนาน ผมมองว่า ไม่ได้เลย ควรจะปล่อยไปได้แล้วนะครับ ก็ไม่รู้นะว่าทีมไหนมันจะสนหรือเปล่านะครับ ถ้าสนเอาผมมองว่าขายไปเถอะ เพราะว่าดูแล้วทรงทรงแล้วเนี่ย น่าจะเป็นตัวหลักของทีมเราไม่ได้ แม้แต่แบ็กอัพเนี่ย ผมก็ยังหวาดระแวงเลยนะ เวลาอูโกชุกบูเนี่ยครองบอลนะ ผมมองว่า ได้บอลแต่ทีเนี่ยแม่งเสียบอลง่าย แล้วก็ชอบโดนตัดบอลแดนกลางโดนสวนเนี่ย บ่อยมากๆสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะที่ผมดูมาเนี่ย มาที่เรื่องเรื่องของอัลฟี่กิลฟิตกันบ้างนะครับก็เป็นการอัปเดตจาก The Athletic นะครับบอกว่าสมาชิกคนเดียวในทีมชุดใหญ่ของเชลซีตอนนี้เนี่ยที่พร้อมปล่อยยืมนะก็คืออัลฟี่กิลฟิตนะครับก็ รายงานแบบง่ายๆแบบนี้เลยแต่ได้ใจความนะเออผมมองว่าควรดีแล้วแหละที่จะต้องปล่อยยืมตัวเพราะว่าถามว่าเล่นได้ไหมในการเป็น backup ของมาโลกุโตกับลิเจมนะสำหรับกิลฟิตเนี่ยผมมองว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ว่า ดูน้องแล้วเนี่ย ยังฝีเท้าไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่จะฝากความหวังได้ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเนี่ยก็ยังไม่ได้สุดโต่งเท่า ลิเจมเท่ามาโลกุโตหรือแม้แต่เกมรับเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีลูกดุดันนะแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้สร้างความแตกต่างให้เรานั้นไว้ใจได้ขนาดนั้นหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเจอทีมใหญ่ๆเจอปีกเร็วๆเนี่ยก็ยังมีโดนหลอกอยู่บ้างถึงแม้ว่าน้องมันเนี่ยจะมีความเร็วนะถึงแม้ว่าอายุยังน้อยแต่ว่า ความเร็วและเหลี่ยมในการที่จะเล่นในจังหวะนั้นน่ะส่วนตัวผมมองว่าคลาสยังไม่ถึง ปล่อย ต่อต่อให้แบบเจอทีมเล็กๆแต่ว่าเจอปีกที่มันเก่าๆเกมจริงๆเนี่ยผมมองว่าน่าจะไปไม่รอดแล้วก็ ปล่อยไปยืมตัวผมมองว่าน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอายุก็ยังน้อยอยู่เลยกาฟิตเนี่ยกิลฟิตเนี่ยเป็นเด็กดาวรุ่งของเราอ่ะผมมองว่าไม่มีอะไรที่จะต้องเสียหายเราก็ไม่ได้ซื้อมาเราปั้นมาจากอะคาเดมี่ของเราเอง ปล่อยให้ไปเก็บประสบการณ์สักปีสองปีแล้วก็กลับมาใหม่ผมมองว่า ยังไม่สายเกินหรือต่อให้ ไม่ได้อยู่ในทีมเราทีมเราจะขายเนี่ยเราก็ยังได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนึกออกปะเออผมมองว่ามีแต่ได้กับได้แล้วก็ไม่ได้หนักหนาแสนเข็ญอะไรขนาดนั้นนะครับ มาที่เรื่องราวของเวียก้าเหมือนเดิมนะครับก็เป็นการอัปเดตจาก The Athletic นะครับบอกว่า ยังไม่มีการตัดสินใจนะว่าเรนาโตเวียก้าเนี่ยจะมีตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ทันทีหรือไม่มาเลสกานะครับจะทำงานร่วมกับเขาในช่วง pre-season ก่อนจากนั้นก็จะประเมินศักยภาพของเขานะว่าพร้อม ที่จะมีส่วนร่วมในฤดูกาลต่อไปหรือไม่หรือยังต้องไปยืมตัวเพื่อให้พัฒนาได้ไกลมากขึ้นนะก็ โอ้โหถือว่าไม่แน่นอนว่ะเออจริงๆผมนึกว่าจะได้เป็นตัวหลัก เออไม่ใช่จะได้เป็นตัวหลักจะได้ขึ้นชุดใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ เราต้องมาดูกันอีกทีว่าช่วง pre-season ของเรนาโตเบียก้าเนี่ย จะดีหรือเปล่าถ้าเล่นได้โอเคได้เป็น backup ได้เป็นตัวจริงอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าได้ ถ้ามันไม่ดีอ่ะ ก็คงจะต้องปล่อยยืมตัวอีกดีลหนึ่ง โอ้โหถือว่าไม่แน่นอนจริงๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมตกใจจริงๆนะครับก็มารอดูกันแล้วกันขอให้ เล่นดีแล้วก็เข้าตาของกุนซือเราเอนโซมาเลสกาเพราะว่าถ้าเล่นดีปุ๊บเนี่ย คุณจะได้มีโอกาสสานต่อในตำแหน่งตัวจริงแน่นอนนะก็ยังให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับ มาที่อัปเดตเรื่องของตัวปล่อยกันบ้างนะครับ ก็เป็นรายงานจาก The Athletic นะครับ บอกว่าเชลซีเนี่ยต้องการที่จะปล่อยโรเมลูลูกากู เกปาอาริซาบาราก้า และมาลองซาออกจากทีมให้ได้ ขณะที่อาร์มันโดโบยา เซชาเล่คาซาเด ดาวิดดาโตโฟฟาน่า และเทเวอร์ชโลบาเนี่ย ก็มีสิทธิ์ย้ายออกจากสโมสรเช่นกัน ส่วนอนาคตของกาลาเกอร์นั้นยังไม่มีอะไรแน่นอน โดยมี แอตมาดริดเนี่ยเป็นสโมสรที่สนใจนะครับ โอ้โห ไอ้เฮียตู้เนี่ยมึงออกไปคนแรก เกป้าโอเคปล่อยไป เพดานค่าเหนื่อยมันจะเกิน มาลองซาปล่อยไปเลยไม่มีประโยชน์ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ทีมชุดใหญ่ของเราแล้ว อาร์มาโดโบย่าก็ปล่อยไปเลย คาซาเดก็ปล่อย โฟฟาน่าก็อันนี้ผมกึ่งๆว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อกองหน้าจริงเนี่ย ก็น่าให้โอกาสนะครับ เพราะว่าโฟฟาน่าเนี่ยที่ไปปล่อยยืมตัวเนี่ย ผมมองว่าเล่นดีมากๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้หวือหวาขนาดนั้น แต่ถ้าหากว่าเป็น backup ของ เอ่อแจ็คสันได้ไหม ผมมองว่าก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่ ก็รอดูกันแล้วกันว่าเชลซีจะปล่อยหรือไม่ ส่วนเชโลบาอันนี้ผมเสียดาย ผมไม่อยากให้ปล่อย แล้วก็ยังอยากให้โอกาสน้องมันอยู่นะครับ เพราะว่าช่วงท้ายซีซั่นก็อย่างที่บอกไป เล่นดีกว่าบาริชิล แล้วก็ถ้าถามถึงความเล่นดีในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ย ผมมองว่า เล่นดีรองจากเตียโก้ซิลวาเลยนะ เออ ผมมองว่าเริ่มมีประสบการณ์ละตอนนี้สำหรับเทเวอร์ชโลบานะครับ ส่วนกาลาเกอร์มันต้องรอดูที่อนาคตว่าแอตมาดริดนั้นจะยื่นถึงหรือเปล่าสำหรับค่าตัวที่เราตั้งไว้นะ มากันที่เรื่องของเอ่อซามูโอโมโดเลียนนะครับ ก็เป็นรายงานจาก The Athletic นะครับ บอกว่า เชลซีเนี่ยจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะว่ามีกองหน้าชั้นยอดที่สามารถคว้าตัวเข้ามาได้หรือไม่ ความสนใจในตัวของจอห์นดูรานของแอสตันวิลล่ากับโจนาธานเดวิดของลิวเนี่ยลดลงไปมากๆเลยนะตอนนี้เนี่ย แต่ว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยยังมีความสนใจที่ยังติดตามซามูโอโมโรเดียนวัย ยี่สิบ ปีของแอต แอตเลติโกมาดริดอยู่ โอ้โห ถือว่าจะเอาให้ได้จริงๆสำหรับดีลนี้นะครับ ก็ดูทรงแล้วถ้ากองหน้า list รายชื่อตอนนี้เนี่ย ตัดออกจริงๆเหลือคนเดียวก็คงจะเป็นโอโมโรเดียนแหละที่เชลซีนั้น ต้องการคว้าตัวอยู่ แต่ผมเห็นหลายๆสื่อเนี่ยก็ยังบอกอยู่นะครับว่าเอนโซมาริสกาก็ยังให้ความสนใจ ที่จะต้องดูนักเตะของเราที่มีอยู่ณตอนนี้ในตำแหน่งกองหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ็นคุนคูแจ็คซงแจ็คสันหรือแม้แต่ คนใหม่ที่เราเซ็นมาจากบาร์ซ่าเนี่ยต้องรอดูก่อนว่าฟอร์มจะเป็นอย่างไรถ้าฟอร์มดีก็อาจจะไม่ได้ซื้ออาจจะใช้สามคนนั้นสำหรับ การเล่นในฤดูกาลหน้าแต่ถ้ามันไม่ดีก็คงจะเอาโอโมโรเดียนแหละอันนี้คือ ข่าวต่างๆก็ยังมีกระแสออกมาแบบนี้นะส่วนตัวผมมองว่าก็ดีแล้วแหละค่อยประเมินเป็นทีละอย่างไม่ใช่ว่าสักแต่ซื้อนะครับผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์เพราะว่าไม่แน่นะ ของดีๆที่เรามีอยู่ในทีมตอนนี้มันอาจจะดีกว่านักเตะที่เราสนใจก็ได้ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็มารอดูกันละกันว่ามันจะเป็นอย่างไรสำหรับดีลของโอโมโรเดียนนะ มาอัปเดตกันบ้างนะครับ ก็เป็นอัปเดตผู้รักษาประตูเนาะอันนี้ก็เป็นรายงานจาก เมโลคาตากาน่าของสื่ออย่างเดอะแอธเลติกนะครับบอกว่า เกป้าอาริซาบาก้าเนี่ยตอนนี้เนี่ยยังมีโอกาสเป็นตัวเลือกสำหรับเรอัลมาดริดต่อไปอยู่นะ แทนที่จะอำลาสโมสรในซัมเมอร์นี้ แต่ดีลนี้มันก็คงยังซับซ้อนว่ะ สนเชลซีนะสนใจที่จะหาปลายทางใหม่ให้กับเกป้า ส่วนการต่อสัญญากับลูนินเนี่ยยังคงหาทางออกไม่ได้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ถ้า จะให้มาดริดยืมตัวต่อไปเนี่ยเชลซีคงจะไม่สนใจเท่ากับเซ็นสัญญาถาวร แต่ถ้า เซ็นสัญญาถาวรเนี่ยผมมองว่าเชลซีก็อาจจะปล่อยให้มาดริด แต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยลีกจากซาอุเนี่ยสนใจเกป้าในการเซ็นสัญญาถาวร ซึ่งพอเชลซีรู้แบบนั้น อันนี้ผมคิดเองนะ ก็คงจะอยากปล่อยให้กับทีมที่ยอมเซ็นสัญญาถาวร ถ้าคุณยอมปล่อยตัว ยืมตัวเนี่ย มันก็ยังแบกรับค่าเหนื่อยครึ่งต่อครึ่งอยู่ดี เออ อันนี้ผมมองว่าเชลซีน่าจะคิดแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าปล่อยขาดไปเลยน่าจะดีกว่า เพราะว่าค่าเหนื่อยของเกป้าเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจุดถูกๆนะ แพงอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่วันนี้กันบ้างนะครับ ก็เป็นรายงานจากนิซ่าคิสล่านะครับ โอ้โห หล่อจริงๆนะ บารมีแม่งได้ว่ะ แต่ว่าฝีมือยังไม่รู้นะครับ ก็ บอกว่าเอนโซมาเรสกาเนี่ย ต้องการดูฟอร์มนักเตะในตำแหน่งกองหน้าที่มีอยู่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเอ็นคูและมาร์กิล คือรายชื่อที่พูดถึงในตำแหน่งนี้ ศักยภาพและระดับความฟิตของพวกเขาในช่วง pre-season จะเป็นปัจจัยที่กำหนดว่าเชลซีต้องผลักดันในการเซ็นกองหน้าเข้ามาเพิ่มอีกคนหรือไม่ รวมถึงผู้เล่นในตำแหน่งอื่น มาเรสกาต้องการให้โอกาสทุกๆคนก่อน ที่จะตัดสินใจว่าจะเก็บปล่อยหรือ เก็บไว้กับนักเตะ ต่อไป เออ อันนี้คือง่ายๆเลยเชิง ไม่ต้องเชิงเทคตรงเทคนิคเคียอะไรล่ะ ถ้ามึงเล่นดีมึงก็ได้อยู่ต่อ ถ้ามึงเล่นเข้าตา แต่ถ้ามึงเล่นไม่ดี ก็อาจจะโดนปล่อย ขึ้นอยู่กับโค้ชล้วนๆว่ามองนักเตะคนนั้นอย่างไร ก็อย่างที่ผมบอกไปไง ถ้า เอ็นคุนคู มาร์คกิล แล้วก็แจ็คสันเนี่ยเล่นไม่ได้เท่ากับเอนโซมาเรสกาประเมินไว้เนี่ย ก็อาจจะปล่อย แต่ถ้า มันเล่นได้ เท่าที่กุนซือของเราต้องการเนี่ย ผมมองว่าก็อาจจะต้องเก็บไว้แล้วก็ให้โอกาสต่อไปนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าดีแล้วแหละ ดีแล้วดีมากๆนะครับ ก็มา เรามาดูประมวลการซ้อมกันบ้างนะครับ นี่ครับ โอ้โห โรมิโอลาเวียก็กลับมาลงสนามแล้วนะ เออ ถือว่าห่างหายจากอาการบาดเจ็บไปแล้วนะครับ ซีซั่นนี้ ถือว่าเป็นการ reset ใหม่ กูขอให้มึงอย่าเจ็บอีกเลย กูอยากเห็นฟอร์มมึงจริงๆสำหรับตำแหน่งแดนกลางนะครับ ก็ยังพร้อมให้โอกาสนะสำหรับลาเวียนะครับ นี่เลย โอ้โห เหมือนเป๊ปเลยนะ เออ มองมันเผินเหมือนเป๊ป แต่ว่าไม่ใช่นะ เออ ฝีมือเนี่ยแตกต่างกัน แต่ว่าเราอย่าเพิ่งด้อยค่าโค้ชใหม่ของเรา ผมเชื่อใจแล้วผมไว้วางใจอยู่นะ ดูทรงเนี่ย น่าจะดีกว่าพอสว่ะ เออ ดูทรงเฉยๆนะ ไม่ได้ดูแบบแผนการเล่นนะ ดูหน้าตา หยอกหยอกหยอก นี่เลยโอ้โหมูดิกนะครับก็ตามจริงเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้มาเร็วเร็วประมาณนี้นะตามจริงเจ้าตัวเนี่ยยังอยู่ในช่วงพักร้อนอยู่ พักซัมเมอร์อยู่แต่ มันมีสื่อบอกนะว่ามูดิกเนี่ยรีบกลับมาซ้อมเลยทันทีหลังจากที่ มาริสกาเรียกตัวตั้งแต่วันแรกเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวนั้นไม่อยากจะเสียศูนย์เสียเวลาเปล่าๆซึ่งแฟนบอลต่างประเทศเนี่ยโอ้โหชื่นชมมูดิกกันมากนะครับว่าเฮ้ย มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นดีนะเอออันนี้คือส่วนตัวที่ผมอยากจะชมมูดิกจริงๆว่า ถ้านายใจสู้อ่ะผมมองว่าสักวันเนี่ยฟ้าก็ต้องลิขิตให้นาย ฟอร์มดีให้ได้ มันขึ้นอยู่กับตัวนายถ้านายตั้งใจมุ่งมั่นแบบนี้ผมมองว่า ความพยายามอ่ะมันไม่เคยทรยศใครผมยังให้กำลังใจสำหรับปีกซ้ายนะมูดิกเนี่ย ความพยายามไม่เคยทรยศใครไม่แน่ฤดูกาลนี้เจ้าตัวอาจจะยิงสิบ ยี่สิบ สามสิบลูกก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ มันเป็นเรื่องของอนาคตถ้าเจ้าตัวทำวันนี้เนี่ยให้มันดีที่สุดผมมองว่าเรื่องของการเล่นดีเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ย มันไม่หนีไปไหนหรอกให้กำลังใจไว้มูดิกกูยังชอบมึงอยู่นะเท่มากๆสำหรับรอยสักตรงตรงเนี้ยโคตรเท่ไอ้เหี้ย นี่เลยเทเวอร์ชาโลบากับโทซินอะดราบิโอโยนะครับก็ติวแท็กติกกันเต็มที่นะแต่ช่วงนี้ผมมองว่า เรื่องแท็กติกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หนามากน่าจะคงเป็นการ ฟิตร่างกายแล้วก็การเคาะบอลทำชงทำชิ่งอะไรประมาณนี้ก่อนนะเออ นี่เลยหลังจากที่ทุกคนถามว่าเขาไปไหนกันนี่กลับมาฝึกซ้อมแล้ว ดาวิดดาโตโฟฟาน่านะก็มีโอกาสที่จะปล่อยยืมเหมือนกัน นี่เลยอัลฟี่คิวฟิตโอ้โหหล่อเหลาชุดเท่เหมือนกันนะดูดิชุดซ้อมของเรานะครับ นี่โรมิโอลาเวียกับเซอร์ลิงนะครับแล้วก็คนที่หันหลังอยู่ก็น่าจะเป็นลีดเจมนะส่วน คนข้างหลังเซอร์ลิงเนี่ยก็น่าจะเป็นประตูเออ นี่ คานี่ชูบูเบกาโอ้โหถือว่ากลับมาฟิตซ้อมแล้วอาการบาดเจ็บก็ไม่มีแล้วนะตอนนี้ นี่ก็หน้าตาคร่าวๆนะครับนี่มีมาดูเอเก้ด้วยนี่แล้วก็มีไอแองเจโลกาเบียลนะครับปีกขวาป้าถ้าจำไม่ผิดของบราซิลนะเด็กดาวรุ่งนะครับ นี่ชาโลบงชาโลบามูดิกโอ้โหวิ่งกันเต็มที่นะครับอันเดซันโตสนี่แล้วก็มี ขวามือเออก็เป็นน่าจะเป็นสตาฟเออสตาฟการฝึกซ้อมในการวิ่งนะ นี่เอ็นคูนะครับกองหน้าตัวความหวังของเรานะครับแล้วก็มีข่าวเหมือนกันนะผมมองว่า มีข่าวอยู่เหมือนกันว่าเอ็นคูเนี่ยอาจจะได้รับโอกาสนะในการเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าอืม นี่โอ้โหกัปตันของเราคิดถึงนะรูปนี้ผมคิดถึงมากๆเลยแล้วก็ ยังเชียร์พึ่งตอนนี้ผมมองว่าดีเจมน่าจะพร้อมมากๆเลยนะสำหรับ การลุยพรีเมียร์ลีกนะครับก็ตื่นเต้นนะทุกคนมึงเข้าใจแฟนบอลเชลซีอย่างเราปะที่แบบเราเห็นแบบนักเตะโอเครู้แหละว่าอาจจะไม่ได้เห็นนักเตะครบนะครับไม่ได้เห็นไกเซโดไม่ไม่ได้เห็นเอนโซ ไม่ได้เห็นคนต่างๆไม่ได้เห็นโคพาเมอร์แต่ เห็นแค่นี้มันก็อุ่นใจแล้วแบบผมตื่นเต้นมากๆแล้วผมตอนนี้อดใจ รอดูไม่ไหวแล้วนะพูดตามตรงปะ กูรอให้บอลยูโรจบไวๆแล้วขอให้แบบเชลซีได้ pre-season นัดแรกไวๆอ่ะเข้าใจปะคือแบบ ตื่นเต้นว่ะนักเตะที่เรารักเห็นแบบแบบ ลงสนามอ่ะเออคือมันตื่นเต้นจริงๆนะครับก็ นี่แหละคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายทุกคนตื่นเต้นไอสัตว์